เอามันก่อนนะ
โอ้ไปหายลงมันเต็มในหูเลยเนาะ
โอ้ย
พอแล้ว เต็มหูเนี่ยบ้านเนี่ยเท่าลูกเท่าไว้ใส่บอกว่า
ช้างเอ้ยช้าง
แหมพุ่งจ้ำมา
เป็นหยัง
โอ้ยนี่ในรอยเริ่มมันหาย เรียบร้อย
พ่อใหญ่ตุ้ยคืออารมณ์ดีทะล่ำอยู่วอนๆอยู่
อย่าหายลงลง เฮ้ย โอ้หัวตำใหม่
<laughs> อยากยุมท้องปะเนี่ย
รับไปยังฮะ
ไปเอาปลาหมึก ทานผู้ใหญ่
ขี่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 
ทานผู้ใหญ่ใจดีเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย
บึ้ง
ผีทาง
เป็นจังได๋เถอะ
ผีทางกรุงเทพ <laughs> ผีทางกรุงเทพอันเจ้าของน้ำแล้วก็ขนมเค้กเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้อง
ว่าคือบ่พังแท้วะ
ปกติเพิ่นสั่งให้แต่เมื่อวานนี้แต่ว่าวานนี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
มันเลยเอามันเลยเอามันเลยบอกมัน
ก็เลย มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะสวรรค์แชทมาบอกว่า
พอแล้ว
สวรรค์โทรมาบอกว่ามาเอา
พอแล้ว
เพราะว่าพี่เพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่อุ้ย
เป็นน้ำ จ้ะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่เอ้ย
เป็นน้ำขิง
ซื้อให้กิน2 วันแล้ว
ขิงก็ปลูกแล้ว
ฮะ
ขิงปลูกไว้ง่ายโอ้
มาแล้วพี่น้อง ไรเดอร์เข้ามาแล้วพี่น้อง ไปรับของกิน ใช้จับยิงขึ้นเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
คือสิฮ้อน อุ้ยสุกแล้วบ่ อุ้ยมันก็หิวขึ้นมาทันทีเลย มาเด้อเอาจานลงมากินปลาหมึกเด้อ พ่อใหญ่ตุ้ย แม่ใหญ่ทิพย์ยายเงิง ปลาหมึกปลาหมึก
แวดบ่เลย
มากับพากันกินเลยพี่น้องจับจับ
สงสัยเลย
ฮะ
สงสัยเลย
กดตัวลม
โอ้ยแวดเบิดเลย
อืม
อืม
จะแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิดไปใหม่หนึ่งเลย
แซ่บ
อือหือ
ก็เตรียมตาเรียบร้อยพี่น้องไปฮอดแล้วก็พอดีถือจานโลด
ไปหอดแล้วกัน จัดให้โลด มันแน่นี่พี่น้อง
ปลาหมึกอิหยังคือมาสีเหลืองแอมแปม
ราศี
ปลาหมึกของแท้เป็นจังซี่นะ
ใครเอาตัวอีกอ่ะ
ก็มา น้องห้วย
กินยาแก้แพ้คือมาตุ่มกูเปิด
เฮ้ยมันจะแตกเอามาลอกก่อนมา
มันจะแซ่บมาลองก่อนมา ละขอราดน้ำจิ้มก่อน
ลาไว้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจุดแยกเลย ไปทิไป
ไปทางไหน
เอาเลย
เอาสิตีกันกินปลาหมึกแล้วพี่น้อง
เนี่ยเก่งอันนี้ค่ะอันนี้ อุ้ย
แหละ
อันนี้จะนี่
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องเอาก่อนแล้วไม่เนี่ยเดี๋ยวพาเอาที่เล็กน้อยผู้ใหญ่ร่องก่อน
เอาพี่น้องนะ
โอ้ย
<laughs>
ไปได้ไหน
ผลไม้ผลไม้
เอาเลย
ผลไม้พี่น้องบ่ดูผู้
แซ่บเลย
อ่ะผลไม้ผลไม้
เบางามพอได้แม่เอามันอยู่ใช่เลย
จากน้ำมัน
แหละเอ้ย แหละ
กินยำได้เอออยู่วากวากว่า
ไปจังได้พอ
มันสุดยอดเลย
ถ้ามันสุดยอด
อะไรไม่ยายมาเห็นว่ากันว่าให้ตา
อืม
พยายาม
กล้องก็ได้พี่น้องโดดก่อน
พยายามหาไม้เพิ่น
ใจตากล้องสิบ่ได้แอบได้ดิพี่น้องหาเลือกก่อน ตัวนี้สามตัวนี้ก็สามเอาตัวนี้ซะดีกว่า
เอาไปหามาหามาหนึ่ง
มากแล้ว แล้วเอ้ย
แซ่บเลยเนาะ
อืม
ของหลานบ่มีลูกของหลานบ่มี
เออของเรา
อืม
อืม
อืม ข้าวอืม
สุดยอดสุดยอด
เอ้าพอแล้ว
เออ
กินโลด ง่ายแต่บักซื้ออะไรนะ
อืม ไป
กินตัวที่เรือไม้มันเด้อ
อีหยัง ทั้งกินทั้งแลนใช่บ่นะ
แหลมเก็บเมียนเด้อ ปะเต้ฮะ
อ๋อ เอองัวช่วงนี้มากินเฟื่องเลยโอ้ยหัวเฟื่องเลย งัวอีดำบอกกินเฟื่องมา
เออ
กินปลาหมึกแล้วแตกนี่กบโคบมุ้ยไฟขอบคุณและจะคน <laughs> ลืมบ่
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้นั้นก็แซ่บผู้นี้ก็แซ่บสแตกนี่กบโคบ
ที่เลี้ยง
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยไผกระแซบลืมขอบคุณ
โอ้ย
ขอให้บุญคำน้ำชูเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง เงินไหลน่องทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าอยู่ถูกย่ามเด้อ FC เด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
สาธุ
ให้ร่ำมารวยขึ้นกลัวเก่า
แกงละวายนะ
เฮงเฮงรวยรวย
เจ็บอย่าไข่เนาะ
สาธ
บ่ให้ช่วยจัก
ุ
สู่มันความควรยืน
เถื่อ เบิดเท่านี้แหละนางเงิงให้อวยให้ใจให้พรเนาะให้สุขภาพแข็งแรงมันยืนมันยืน
สาธุอันนี้วายสิแกงนะ
เออนะ
ชอบเบิ่ง
โอ้ย
พัก
เขาก็ว่าอีนายตาบอดนะมาซื้ออันวายน้ำเตงเฮ้ยเขาก็ว่าแหละ เออ
เขาก็ว่าโดนติ
เอออีนายตาบอดนะมาซื้อวายน้ำเตงเฮ้ยเขาว่า ขายดีขายดีไปอันนั้นมาอีกเถอะมีคนตาบอดคือเรามาซื้อเขา
เออ กูไปเห็นกูก็ตึ้งอะไรบ้านนี่ฮึอะไร ของมันอยากเลย คือ มาปอกก็ได้น้อยเดียว
จะมึงนางปอกอยู่ไปชั่วโมงสองชั่วโมงได้กำหนึ่งก็บ่ได้
<coughs> สิแกงแหละจะพาใส่น้ำลายเด้อ
กำลังหนึ่งข้าวแรงพี่น้อง บาดพ่อใหญ่ตุ้ยเบิดไข่เป็ดจักหน่วยเลยเด้อนี่
สอง
สอง พ่อใหญ่ตุ้ยบ่เคยเพาะไข่เป็ด
บ่แล้ว
ป้ายูกิเพิ่นให้แม่ตามาส่งให้พี่น้องไข่เป็ดแล้วกับกุ้ง กุ้งก็บ่แม่นเบิดแล้วบ่
หรือ
แม่นได้อีพอเบิดแล้วว่าซั่น
<coughs> ป้าโถพี่น้อง
สีแต่มันหน่อย
กลับมาทุกอย่างก็หมด <laughs>
<laughs>
กุ้งก็เบิด
บ่ได้ไปใส่อยู่เฮือนพากันกินยังไงเนาะ
เออ
ยังมาก็บ่เหลือ
ยังมากกับ
บ่อยว่าเจ้าได้ยินเสียงรถมาฮอดลูกนั่งขาซองอยู่
อืม
ได้อิหยังมากิน
อืม
อีแม่ซื้อไข่ปิ้งจนบ่ได้กินพอหน่วย
กุ้งอันป้ายุกิซื้อให้ก็เบิดพี่น้อง
เออ ทำยังบ่เคยกิน
ไข่เป็ดก็ เบิดช่องหน่วยแล้ว
เขาเจ้าก็บ่หลาย
บัดนี้ไข่ซื้อมาตั้งแต่บุญก็เบิดพี่น้อง ยังเหลือแต่ข้าวเด้อบัดหนึ่งสุกก็ยันเบิดอีกอยู่
อีพ่อก็กินอิหยังก็แสบมีผู้มาหยาดเดียว
อืมอีพ่อก็เออตะกี้แล้ว
ลูกมาหยาด อีสังก็
แซ่บไหม
เป็นล้วนเบิดอีพ่อก็ได้
อืมแซ่บแล้วกันนี่
อืม อืม มีลูกมากินน้ำแล้วก็
เออมีลูกมีหลานมาหยาดแล้วก็แสบเป็นแสบเบิด
อืม
ห้องตะกี้เนาะไปสิชนเพิ่นจะกินหยังก็เรื่องของเพิ่นแหละเฮ็ดไว้เลย
อืม
แล้วกินน้ำแนมน้ำลามไปกับลูกนะ แล้วคือสิเป็นอันแซ่บเป็นนำกันจนเบิด
แซ่บเฮ็ดลูกมากดีใจปะเนี่ย
ขออีกจะไข่บ่ได้บ่วะ
โอ้ยมันก็เบิดจะติ
รู้สึกว่ามันอร่อยนะ
ถ้าสิเบิ่งจะยากได้สิบ่ได้ให้จะกินข้าวนำหมู่ได้ซั่น
เป็นยังก่อน
ขออีกจักไข่
เกินโพดเกินเรือหลาย
เบิดสองไข่แล้วแม่ยังมีการขออีกจักไข่อยู่จ้ะ
<laughs> เจ้านางนางสองเกี่ยว
เพราะว่าให้เสือให้ตังค์บ่
แจ่ว
ฮะ
บ่เป็นแจ่วกินกุ้งแน่บ่
เออนั่นแหละ
เสือเกี้ยวนะ
คือเพิ่นพากินกุ้งเต้น ขอบคุณขอบคุณหลายๆป้ายุกิก็ดีสั่งไม้ปอยตุ้ยกับปอยภาพสัตว์เรียบ
เมื่อยเป็นเมื่อลง
เอ๊ะได้เลย
ไปคุดที่ดินได้สามารถทมหากบักขี
แต่บ่เห็น
หากบักหง
แล้วบ่เราอยู่ซื่อๆติอีพ่อ
แต่เพิ่น
เขาก่อนพี่น้องบ่ไหวพี่น้องปอยตุ้ยซิ่งสับไข่ไปอีกแล้วหน่วยที่สาม
หิวเพิ่นบอกพ่อจักเทื่อเพิ่นเกิด บ่พ่ออาหารการกิน อยู่แต่น้ำไห้น้ำสวน
ก็ได้กินอยู่ดอกคันได้กินหั้นมันก็บ่แม่นสิได้กินว่าจั่งซี้
ฉันคนสำคนดอยแหละเนาะ
ด้นๆกินเทื่อ
สำคนเล่าถอกเล่าเทิงแหละไปทาง
อันนี้จะเทียบไปปอกกินแต่ไข่สิเบิดเลย บ่ได้กินข้าวกินน้ำแหละหมู่นะ
อืม สำคนเล่าเทิง
<coughs> ยาย Ngưng สิแกงวายพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ย รอส้มส่องซาซุยบ่อใจเผื่อพี่น้องแกงวายกันเด้ ส่วนส่องยาย Ngưng นี่สิขอลาไปซะก่อนพี่น้อง ถ่ายยาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยาวหลายก็มีไผเบิ่ง
ไม่น่าหมูมาน่ามาหย่อจะฉาย
แม่ หน่วยที่สามก็สิเบิดแล้วได้แม่
ย่ำนี้ไกลๆก่อน
อืม
สนุกมากไปจากไหนเนาะ